เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปเคลิบเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน minecraft นั่นเองนะครับผมสำหรับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู seed ที่แบบว่าน่ากลัวนะผมซึ่งมันจะน่ากลัวยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมเอาล่ะผมสำหรับ seed แรกนะครับก็จะเป็น seed นี้ครับผมเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็สามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับก็ปรับเป็นครีเอทีฟแล้วแล้วก็สร้างโลกแล้วผมมาคือถ้าที่ผมได้ยินมาเนี่ยเหมือน seed นี้มันจะแบบเกี่ยวกับ Entity สามศูนย์สาม ด้วยนะครับแล้วก็อย่างแรกเนี่ยเราต้องให้เอฟเฟกต์ตัวเองก่อนนะครับ Night Vision นะครับผมเอาเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วกันมาไหนดูซิตรงทะเลผมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับตรงช่วงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นปะการังนะครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับเหมือนมันจะเป็นแบบเดิมแบบซ้ำๆยาวไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยใช่ปะเนี่ยคุณผู้ชมดูนี้ดิเห็นปะเนี่ยมันไปเรื่อยๆเลยครับ what the fuck เฮ้ยมันเป็นปะการังยาวเลยอะยาวแบบของจริงครับของจริงดูดิเดี๋ยวคุณผู้ชมมันยังไม่หยุดนะครับมันยังไปต่อตรงนี้เรื่อยๆเลยครับผมอะไรวะครับเนี่ยตรงนี้มี Nether Ruin ด้วยนะครับแต่ดูตรงนี้ดิมันจะเป็นแบบเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแบบยาวมากเลยครับตรงนี้ก็มี Ocean Monument นะครับโอ้อันนี้คือความน่ากลัวอย่างแรกใช่ไหมครับเนี่ยก็คือแบบมันจะเป็นแบบเนี้ยซ้ำไปเรื่อยๆแบบซึ่งเราก็ไม่รู้มันจะไปจบตรงไหนนะครับแต่ว่าฮะเหมือนว่าที่ The End เนี่ยจะมีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าครับผม End Portal นะครับแล้วก็ Eye of Ender มาฟื้บวางล้อมรอบไปฮะอันนี้เนี่ยบางคนยังไม่รู้นะครับว่าวิธีวางที่ถูกต้องเนี่ยก็คือแบบเราต้องวางล้อมรอบแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเนี่ยวางลูกแก้วจากด้านในแบบเนี้ยครับฟื้บอ่าเรียบร้อยผมมาไหนลองโดดเข้าไปดูสิเป็นยังไงครับอย่างแรกก็คือเราโดนขังอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นออกมาก่อนนะครับเอาล่ะมังกรอย่างแรกเนี่ยเราต้องฆ่ามังกรก่อนนะเพราะฉะนั้นวิธีฆ่าที่ง่ายที่สุดครับผมฆ่าเป็นอ่า Ender Dragon นะครับแล้วก็ Enter ไปครับผมไหนดูซินี่ครับผมตายเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแอนิเมชันมันก็ต่างจากแบบจาว่าเหมือนกันเนาะคือเวลาตายเป็นแบบนี้นะฮะโอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้อ่ะเส้นทางตรงนี้ก็ได้เปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปลุยดีกว่าครับผมกระโดดลงไปเลยครับฟึบไหนดูซิอ่ะว้ามาแล้วนะครับที่นี่เฮ้ยคุณผู้ชมดูตรงหน้าผมดิมันเป็นเหมือนแบบเกาะลอยฟ้านะครับซึ่งมันเป็นแบบทางยาวไปแบบนี้เลยเหรอมีสองฝั่งด้วยนะครับ what the fuck อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิเหมือนว่าเป็นโลกคู่ขนานอะไรอย่างเงี้ยครับดูดิแบบมันมีทางแบบอย่างเงี้ยยาวไปหมดเลยนะครับหรือว่าเนี่ยจะเป็นโลกคู่ขนานกันหรือเปล่าครับเนี่ยดูดิเนี่ยผมเรามาด้านซ้ายนะครับซึ่งเราก็ยังเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่นะครับผมจะว่าแบบน่ากลัวไหมแบบมันก็น่ากลัวอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับดูดิเห็นป่ะมันเป็นทางแบบเนี้ยครับซึ่งแบบเท่าที่ผมดูเขามาเนี่ยเหมือนแบบเขาจะปักป้ายไว้ด้วยนะครับเพื่อแบบให้ Entity สามศูนย์สามเนี่ยมาตอบกลับในป้ายนะครับแต่แบบผมไม่เชื่อนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู seed ต่อไปดีกว่านะครับสำหรับ seed อย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหกหกหกนะครับเหมือนแบบเขาบอกว่าเลขนี้เนี่ยเหมือนแบบเป็นเลขปีศาจอะไรแบบนี้ว่าเลขแบบซาตานอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่าครับผม seed เลขปีศาจอย่างนั้นเหรอฮะมาเข้ามานะผมอย่างแรกสิ่งที่เราเห็นก็คือหมู่บ้านนะครับอ่ามีหมู่บ้านตรงนี้นะตรงนี้จะมีเป็นหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้มีแบบเป็นอ่า portal ruin ด้วยนะครับเอ้ยพีระมิดอย่างนั้นเหรอฮะไหนลองแวะหน่อยสิเอาละครับจากวันนี้เรามาสำรวจดีกว่านะครับฟืบเข้ามาครับผมยังไม่มีอะไรนะครับอ่าทุบไปครับผมฟืบไหนลองลงมาดูสิปึ๊บมีอะไรหรือเปล่าครับอ้าววิของดีเหมือนกันนะที่เนี่ยโอ้ของดีอะของดีเหมือนที่นี่จะยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผมแต่ seed นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีพีระมิดสองอันนะครับน่าจะต้องมาฝั่งนี้นะตรงนี้มีแบบเป็นน้ำแข็งด้วยนะครับผมอ่าเนี่ยหมู่บ้านนะครับแล้วก็พีระมิดอันที่สองครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่าครับเอาล่ะมา let's go ผมเข้ามาครับแล้วผมก็จะทุบตรงนี้ออกนะครับผมฟืบอ่าลงมาไหนดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม what the fuck คือแบบกล่องหายเหรอฮะเฮ้ย กล่องมันหายไปไหน What the fuck เฮ้ย ที เอ็น ที ยังอยู่นะครับเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเหมือนมันกระตุกนิดนึงนะครับวางคือไปก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะกล่องหายไปไหนใครเอาไปครับเนี่ยโอ้น่ากลัวอยู่ครับน่ากลัวอยู่และนี่คืออ่า seed ปีศาจนะครับผมโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับ seed ปีศาจนี้ฮะเอาละครับและสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นเสียงได้นะครับอ่าฟังไม่ผิดนะผมมองเห็นเสียงครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราต้องไป option ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ผม accessibility ใช่ไหมอ่าแล้วก็ตรงนี้ผม show subtitle นะครับอ่ะไหนลองเปิดดูซิปึ๊บตอนนี้ผมจะลองเดินนะครับนี่เห็นว่าขวาล่างครับผมมันจะบอกเหมือนแบบเป็นเสียง footstep นะครับหรือแบบฝีเท้าอะไรแบบนี้นะครับผมต่อไปลองเป็นเสียงอะไรดีว่าทุบบล็อกเหรอฟืบอ่านี่มันจะมีเสียงแบบทุบบล็อกอะไรแบบนี้บอกด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบเราสามารถมองเห็นเสียงได้นะครับอ่ะอย่างต่อไปผมเดี๋ยวผมจะลองแบบเดี๋ยวผมจะลองอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็อ่ะในตรงนี้มันมีแบบเสียงน้ำด้วยใช่ไหมแบบจะมีชี้ลูกศรบอกเลยนะครับว่าแบบเสียง water flow อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นแบบเสียงลับดูมั่งนะครับอ่ะแบบเป็นเสียงที่ซ่อนอยู่ในกำแพงอะไรเงี้ยนะครับอ่าผมจะทำวงจรประมาณนี้แล้วกันอย่างแรกขออุดน้ำก่อนครับเสียงน้ำมันดังว่ะอุดน้ำไปนะครับมาแล้วผมก็จะสร้างห้องไว้ประมาณอ่าตรงนี้ละกันแล้วผมมาอย่างแรกขุดเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวาง hopper ให้แบบวงจรมันวนเข้ากันนะผู้ชมอันนี้เข้ามาตรงนี้แล้วก็อันนี้อ่ะมันจะแบบสับไปสับมานะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะวางอ่า repeater ไม่ใช่ดิ comparator ไว้ตรงนี้นะครับผม note block ตรงนี้ครับโยน item ไปอันนึงนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนแบบวงจรวน loop ในการบอกว่าทำให้ note block เนี่ยมันส่งเสียงนะครับแล้วก็ผมจะอุดไว้ผมฟืบอ่ะสมมติแบบเราลงเหมืองมาใช่ไหมแล้วแบบได้ยินเสียงแปลกๆครับถ้าเราไม่เปิดซับไตเติลเนี่ยเราอาจจะหาไม่ได้นะครับว่าแบบเสียงมาจากทางไหนอะไรเงี้ยแต่แบบอันเนี้ยบอกชัดเจนเลยครับนี่ note block play ตรงนี้ครับผมอ่ะเห็นปะสมมติแบบผมหันไปทางอื่นเนี่ยมันจะชี้ลูกศรทางซ้ายนะครับแบบถ้าเรามองตรงเนี่ยมันจะไม่มีลูกศรบอกเลยครับผมถือว่าแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสามารถแบบบอกอ่าเสียงได้นะครับผมว่านี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับแต่พอดีผมไม่ค่อยชินนะเพราะฉะนั้นปิดไปดีกว่าครับผมซับไตเติลนะฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมไปเจอ clickbait อันนึงจากใน TikTok มาคุณผู้ชมมันแบบน่าสนใจมากเลยครับอย่างแรกที่เราต้องมีเนี่ยคือ End rod นะครับผมแล้วก็อ่าเป็นบล็อกเพชรนะครับอ่า piston ครับผมแล้วก็คันโยกนะครับคือตาม TikTok เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบบล็อกเพชรตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แบบวางอ่า piston นะครับผม end rod ไว้ครับอ่ะแล้วแบบอันนี้เนี่ยเหมือนแบบเตรียมโยกไว้คุณผู้ชมเหมือนแบบพอโยกแล้วแบบอันนี้เนี่ยมันจะไปจี่บล็อกเพชรแล้วแบบมันจะปั๊มบล็อกเพชรได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งคือดูก็รู้แหละว่า clickbait แต่มันเท่มากเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำครับผมมาอย่างแรกเนี่ย give ParKilleR command block ก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมมาสำหรับคำสั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับผม set block ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็แบบเป็น diamond block นะครับผมอ่ะแล้วก็ destroy นะครับปรับเป็นอ่า repeat นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาลองดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับสาม สอง หนึ่งโยกไปครับผมเอ้ยเดี๋ยวผิดฝั่งครับผิดฝั่งมาเลยเหมือนว่า x จะต้องเป็นสามนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะฟึบตรงนี้เก็บไปก่อนครับผมถ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาโยกวงจรนี้นะครับสาม สอง หนึ่งโยกไปครับผมนี่ฮะพอเราดัน end rod มาจีเนี่ยมันก็จะปั๊มเพชรออกมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดแบบคุณผู้ชมเห็นไหมเราสามารถปั๊มเพชรได้ครับ <laughs> เป็นไงโอ้โหเท่เหมือนกันนะมันเหมือนแบบเหมือนมันทำได้จริงอ่ะคุณผู้ชมดูดิเห็นป่ะแบบดันปุ๊บอ่ะมันจะแบบปั๊มบล็อกเพชรอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถทำเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมสมมุติแบบอ่าไม่เอาเพชรแล้วกันเอาเป็นอ่าทองเนาะเนี่ยผมสมมติเราอยากปั๊มทองนะครับแล้วก็แป๊บนึงนะขอก๊อปชื่อก่อน gold block นะครับผมอ่ะก๊อปไปครับแล้วก็เนี่ยเราแค่ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับผมเปลี่ยนจากบล็อกเพชรเป็นบล็อกทองนะครับมาเรามาลองดูใหม่ดีกว่านะครับเราจะปั๊มบล็อกทองในสาม สอง หนึ่งโยกไปครับผมนี่เห็นไหมเราสามารถปั๊มบล็อกทองได้ครับโอ้โหสุดยอดเลยว่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้รวยแล้วครับ เจ็บมาดิครับก็ถ้าใครสนใจ clickbait อันนี้เนี่ยเรามาทำแบบแกล้งเพื่อนอะไรแบบนี้ได้นะครับผมผมแบบถ้าไม่เห็น command block เนี่ยค่อนข้างสมจริงเลยนะเห็นป่ะเนี่ยโยกไปให้ผมแล้วแบบมันก็จะจีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มแบบเนี้ยโอ้โหเท่อยู่ครับเท่อยู่และสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมไปเจอวิธีการแบบว่าซ่อน redstone ด้วย map มานะครับอ่าซึ่งนี้เนี่ยผมบอกเลยแบบมันเท่มากๆนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องขึ้นมาบนฟ้าก่อนละกันนะผมอ่าไปอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยบนนี้ละกันนะครับแล้วก็เราจะต้องเซตบล็อกก่อนครับเอาบล็อกอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะครับผมเลือกเป็นอ่าบล็อกนี้ละกันนะผมเป็น blue concrete นะครับเซตบล็อกตรงนี้เป็นอ่า blue concrete ปึ๊บจัดไป enter นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะวางไปเรื่อยๆก่อนนะครับแบบกำลังหาพิกัดว่าแบบเอาให้ถึงตรงไหนดีนะครับผมปึ๊บคือเราต้องสร้างเป็นแบบพื้นที่ใหญ่ๆเลยอ่ะคุณผู้ชมอ๋อเฮ้ยประมาณนี้ได้ป่าวะเออจริงเราแค่แบบมาอีกมุมนึงก็ได้แล้วนี่หว่ามาประมาณมุมนี้นะครับ blue concrete นะครับจากวันนี้ enter ไปครับผมได้หรือเปล่านะครับนี่ไงมามีพื้นที่แล้วครับปึ๊บแต่ว่าอาจจะใหญ่ไม่พอหรือเปล่าวะ fill เพิ่มอีกนิดหน่อยน่าจะได้แล้วนะมาทีนี้ผมเราจะหยิบ map มานะครับปึ๊บเป็น map ที่ว่างเปล่านะครับผมแล้วก็มาเราจะมาคลิกขวาตรงนี้นะครับปึ๊บไหนดูซิได้หรือเปล่านะครับ map ของเราเอ้ยมันยังไม่ใหญ่พอนี่หว่ามันต้องใหญ่แบบครอบคลุมทั้ง map ไปเลยอะครับเอาใหม่นะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเลขไปเลยนะครับเอาเป็นลบอ่าสามร้อยละกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอาถึงเท่าไหร่เดียเจ็ดร้อยเหรอ enter ไปครับฟืบใหญ่แค่ไหนวะเอ้ยไม่ได้ดิมันใหญ่ไปครับโอเคผมจะวันนี้เนี่ยผมได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นขอลองดูใหม่ซิมันได้หรือยังนะครับคลิกขวาไปที่ map ครับผมฟืบใหญ่พอหรือยังโอ้โหเหลืออีกประมาณนึงเลยครับเอาละครับเจ้านี้ใกล้แล้วผมใกล้เต็ม map แล้วครับใช้คำสั่ง fill มันก็พอได้อยู่นะครับ enter ครั้งสุดท้ายผมเอ้ยไม่พอเหรอโอเคครับผู้ชมเหลือมุมสุดท้ายแล้วครับเราจะได้สักทีครับผม blue concrete ไปครับอ่าได้แล้วนี่เป็น map ที่แบบเป็นสีน้ำเงินเป๊ะเลยนะครับผมโอ้โหทำไมผมดูทำอะไรยุ่งยากจังวะช่างมันนะครับโอเคผมมาจากวันนี้เนี่ยเราจะมาลองสร้างกันดูดีกว่านะครับมาผมจะทำเป็นเหมือนแบบวงจรเปิดไฟแล้วกันเนาะอย่างแรกผมก็จะวางมาแบบนี้ก่อนนะครับฟืบแล้วก็อ่าล้อมรอบมาผมเป็นเหมือนแบบห้องห้องหนึ่งแล้วกันนะครับมีห้องตรงนี้แล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็น redstone lamp นะครับผมเราก็จะวาง redstone มาแบบนี้เลยครับอ่าแล้วก็แบบเป็นคันโยกนะผมซึ่งเราจะมาใช้ map เนี่ยในการซ่อน redstone ตรงนี้นะครับสิ่งที่ต้องใช้เนี่ยก็จะเป็น item frame นั่นเองครับผมผมก็จะวางไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ผมถ้าเรามองที่ redstone เนี่ยมันจะวางไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล็งที่บล็อกเนี่ยจะวางได้ครับผมฮะอันนี้คือ trick นะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องเล็งตรงบล็อกไปครับผมฟืบอ่ามันก็จะวางได้แบบนี้นะครับแล้วก็ map สีน้ำเงินของเราครับผมแปะไปเลยครับนี่แปะไปให้หมดครับผมฟืบเป็นไงตอนนี้ก็เล็งแบบนี้นะครับฟืบอ่าวางไปได้ครับผมวางไปให้หมดเลยครับตัวนี้อ่าและเราก็จะได้การซ่อน redstone ที่แบบโคตรเนียนนะครับดูดิเห็นปะไม่ redstone เลยครับโอ้โหสุดยอดแห่งความเนียนนะครับโยกไปซินี่สามารถเปิดไฟได้นะครับเป็นไงล่ะโหดไหมโหดไหมวิธีนี้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นวิธีที่แบบไม่สามารถทำได้ง่ายนะครับคือแบบเราจะต้องถมแผนที่เนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินหรือแบบสีที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันยากมากเลยนะแต่ถ้าแบบใช้ WorldEdit ก็แบบแป๊บเดียวจบแหละครับผมแต่เรานึกสภาพแบบสมมติถ้าเราเล่น survival ปกติเนี่ยแล้วแบบเราจะต้องสร้างแบบเนี้ยโอ้โหตายครับผม ตายได้เลยนะฮะนี่โคตรเท่ครับผมเป็นการแบบว่าซ่อนใครจะไปรู้เลยฮะอ่ะมันอยู่ใต้เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นป่ะโยกไปครับผมก็ได้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเออวันไหนๆก็ทำแล้วผมเดี๋ยวเรามาทำแบบหลายมุมดีกว่านะครับอ่าทุบออกครับผมฟืบเดี๋ยวนะทำไมมันดูแหลกๆวะฟืบทุบไม่โดนเองฮะโอเคมาเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเลี้ยวมาทางซ้ายมั่งนะครับผมฟืบตรงนี้จะเป็น redstone lamp นะครับผมสามมุมครับแล้วก็อย่างแรกผม redstone ก่อนเลยครับฟืบอ่าเชื่อมมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะแปะไปอย่างนี้ครับผมฟืบอ่า ตรงนี้อ่าได้อยู่ครับผมนึกว่าไม่ได้ละวางไปนะครับแล้วก็ตามด้วย map สีน้ำเงินของเราครับผมแปะไปแบบนี้นะครับเอาแล้วผู้ชมใกล้ความจริงแล้วครับเล็งมุมนี้แล้วก็มุมนี้ผมมาเรียบร้อยนะครับเป็นการซ่อนที่แบบเนียนกริบนะครับผมนี่ดูเปิดไฟไปครับนี่เปิดได้สามมุมเลยนะครับผมเป็นไงถ้าใครสนใจลองไปทำตามดูได้นะครับโอเคผมและอย่างสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่ารูปปั้นไข่มังกรกันนะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างตรงไหนดีครับตรงนี้แล้วกันเนาะมาอย่างแรกครับผมวางเป็นบล็อกทองตรงกลางนะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นบันไดควาร์วางล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับอ่าวางไปครับผมมานี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับผมเราจะวางเป็นไข่มังกรตรงนี้ครับต่อไปเนี่ยจะเป็น armor stand ครับแต่ว่าเราไม่สามารถวางปกติแบบนี้ได้ครับนี่ถ้าคลิกขวาไปเนี่ยแบบไข่มันก็จะวาร์ปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมเราจะต่อบล็อกมาแบบนี้นะครับแล้วก็วางให้แบบมันตกลงมาครับวางให้มันลงมาแบบนี้ครับผมอ่ามันก็จะทับอยู่ด้านบนนะครับฟืบทุบออกครับผมขั้นตอนต่อไปผมใช้เป็น anvil กับอ่า name tag นะครับเราจะตั้งชื่อเป็น dinner bone นั่นเองครับผม dinner แล้วก็ bone นะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะแบบทำให้มันกลับด้านใช่ไหมคลิกขวาไปครับปึ๊บนี่หุ่นมันก็จะกลับด้านแบบนี้ครับผมเราจะให้มันถือเป็นแบบว่า pickaxe นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนท่าทางมันครับเป็นเท่าไหร่เดียหนึ่งสองสามไหมสีครับผมอ่านี่มันก็จะปักมาแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยแบบเลือกอันอื่นก็ได้นะปึ๊บเพิ่มไปอ่ะสมมติแบบนี้แล้วกันแล้วผมมันจะเป็นเหมือนแบบ pickaxe แบบเฉาะเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นหุ่น armor stand แบบนี้เนี่ยมันก็จะดูแปลกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเอายาล่องหนมาปาใส่นะครับยาล่องหนของเรานะครับอาจจะวันนี้ผมโยนไปครับฟืบโดนหรือเปล่านะครับอ่าโดนแล้วผมนี่เห็นปะแล้วตอนนี้เราก็ได้ของเหมือนแบบโชว์ในพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้ผมเป็นแบบไข่มังกรแล้วก็แบบ pickaxe ปักไว้แบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบดาบก็ได้นะนี่ฟืบเปลี่ยนเป็นดาบครับผมได้หรือเปล่าฮะให้มันถือดาบไปนะครับนี่ไงอ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบดาบปักไว้นะครับเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะเป็นดาบปักไว้นะครับซึ่งถ้าเราใช้เป็นขวดยานี้ปาเนี่ยอีกประมาณหกนาทีมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการตัวช่วยเสริมว่าผมเป็นอ่า command block นะครับปึ๊บ command block ครับผมเดี๋ยวผมจะวางไว้ประมาณอ่าตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บสำหรับคำสั่งเนี่ยง่ายมากครับผมเอฟเฟกก่อนเลยนะครับแล้วก็ add e ครับผมตรงนี้เนี่ยจะตั้งเป็นแบบว่า name นะครับเท่ากับ dinner bone ครับผมแล้วก็อ่า effect invisibility นะครับถูกป่าววะน่าจะถูกนะแล้วก็เป็นหนึ่งกับหนึ่งแล้วกันนะครับ true ไปครับผมตรงนี้ก็จะปรับเป็นอ่า repeat แล้วก็ always active นะครับไหนดูซิได้หรือเปล่าอ่าได้ได้แล้วครับไอ้เจ้า dinner bone ของเราเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกนี้แบบทุกๆหนึ่งวิเลยนะก็คือแบบมันจะล่องหนตลอดไปครับผมแต่ว่าฮะตอนนี้เนี่ยมันจะบังหน้าจอใช่ไหมตรงซ้ายบนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ game rule ครับผม command block output นะครับให้เป็น false ไว้อ่ะทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า command block นี้เนี่ยมันก็จะทำงานโดยที่แบบว่าไม่มีขึ้นมาแล้วนะครับปึ๊บนี่เห็นปะมันก็จะกลายเป็นแบบไข่มังกรโชว์เท่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แบบมีดาบปักไว้แบบนี้ครับผมซึ่งสมมติใครไม่ชอบสีทองแล้วกันอ่ะเราอาจจะเปลี่ยนแล้วผมเอ้ยเดี๋ยวมันตกลงมาเลยนี่หว่าตกมาแบบนี้ก็ต้องทำใหม่ครับสมมติว่าเปลี่ยนเป็นเพชรแล้วกันให้แบบเออมันดูหรูขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็วางไข่มังกรใช่ไหมต่อขึ้นมาแบบนี้ผมวาง armor stand ไปครับแล้วก็ตั้งชื่อเป็นอ่ะ dinner bone นะครับนี่จะล่องหนไปแล้วผมแล้วก็ทีนี้ผมเอาเป็นดาบอะไรดีวะดาบ netherite เลยแล้วกันครับเอาให้แบบดูโหดๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอามาใหม่ให้มันถือนะครับแล้วก็ปรับครับผมเป็นเท่าไหร่เดียฟืบอ่าประมาณสามอ่ะสามก็ปักได้แบบนี้เหมือนกันฮะแต่ผมชอบอันต่อไปมากกว่านี่มันก็จะปักมุมประมาณนี้เลยนะครับอ่าเป็นไงสวยไหมลองไปทำตามกันได้นะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยเอาล่ะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ